หลายคนถามเข้ามาว่า เวลาจะหล่อเรซิ่นเราจะผสมอะไรดี ระหว่างผงทัลคัมกับแคลเซียม และทั้งสองชนิดเนี้ย มันต่างกันยังไง จริงๆแล้วทั้งผงทัลคัมและแคลเซียม เราผสมในเรซิ่นเพื่อลดต้นทุน โดยการผสมเข้าไปแทนที่เนื้อเรซิ่น และยังให้คุณสมบัติทำให้ทึบแสง และทำให้มีน้ำหนักเพิ่มขึ้น เหมือนวัสดุในธรรมชาติ เช่น เหมือนไม้หรือเหมือนหินเป็นต้น คราวนี้มาดูกันว่าทั้งสองชนิดเนี่ยแตกต่างกันยังไง เริ่มจากผงทัลคัม ก็คือผงแป้งที่เราทาตัวกันนี้เอง ทำมาจากแร่ทัล มีสีขาว เนื้อแป้งละเอียดมาก ราคาถูก เราจึงนำมาผสมเรซิ่นเพื่อลดต้นทุน นอกจากนี้ยังนิยมผสมเรซิ่นในงานไฟเบอร์ เพราะผสมง่ายเนื้อละเอียดยึดเกาะงานได้ดี ส่วนผงแคลเซียม ก็คือผงแคลเซียมคาร์บอเนตหรือหินปูน นำมาบดละเอียด มีสีขาวเนื้อละเอียด แต่หยาบกว่าและร่วนกว่าผงทัลคัม และราคาถูกกว่าผงทัลคัม การผสมผงทั้งสองชนิดในเรซิ่น เราสามารถผสมได้ตามต้องการ แต่ไม่ควรเกินน้ำหนักของเรซิ่น ปกตินิยมผสมผงหนึ่งส่วน ต่อเรซิ่นสองส่วน หรือผสมผงสองส่วนต่อเรซิ่นสามส่วน แล้วแต่ตามต้องการ การผสมมาก ก็จะทำให้น้ำหนักของชิ้นงานหนักมากขึ้น เมื่อผสมแล้ว สีจะออกเป็นสีเทา ถ้าเราอยากให้มีสีในส่วนผสม เราก็สามารถผสมสีลงไปได้ สำหรับการผสมผงแคลเซียม ก็เหมือนกับผงทัลคัมทุกอย่าง แต่ด้วยเนื้อที่หยาบกว่า อาจจะต้องใช้การผสมที่นานขึ้น เพื่อให้ผงแคลเซียมเนี่ยกระจายตัวในเรซิ่นให้สม่ำเสมอ ไม่จับตัวเป็นก้อน ชิ้นงานที่หล่อออกมา แทบไม่แตกต่างกันเลยครับ เมื่อหล่อออกมาแล้ว ชิ้นงานที่ได้ ผิวจะเรียบมันเงา ถ้าเราจะทำสีต่อไป ควรเปิดผิวด้วยทินเนอร์ อะซิโตน หรือแช่โซดาไฟ เมื่อเปิดผิวแล้ว ผิวที่ออกมาจะแตกต่างกันเล็กน้อย โดยผิวของผงทัลคัมเนี่ยจะเรียบกว่า ส่วนจากที่ผสมผงแคลเซียม จะมีความสากมากกว่า มีความรู้สึกเหมือนหินธรรมชาติ แต่ถ้าถามว่าเราจะใช้อะไรผสมเรซิ่นดี ใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยครับ ตามความชอบและตามความถนัดเลยครับ ถ้าเน้นการลดต้นทุน ก็ผงแคลเซียมไปเลย ถูกกว่าผงทัลคัมค่อนข้างเยอะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ